สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Wisdom Journey นะครับ ผมธนกฤษจรัสรุ่งชวลิตครับ หรืออาจารย์ TJ ครับ
กับดร.ณพิชยา พัชรปิยางกูลหรือดร.ออมค่ะ
ครับ ในซีรีส์ของพอดแคสต์นี้นะ เราจะมาคุยกันเรื่องของมิลินทปัญหาครับ จะเป็นซีรีส์ตอนยาวเลยนะครับ ค่อยๆเล่ากันไปเรื่อยๆนะ ก็อยากจะชวนออมคุยกันก่อนว่า เราทำไมถึงเลือกที่จะมาคุยเรื่องความมิลินทปัญหา
อันนี้ออมแชร์จากมุมมองส่วนตัวของออมนะ ว่าที่ออมอ่านมิลินทปัญหาเนี่ย เพราะว่าออมรู้สึกว่าพระเจ้ามิลินน่ะเป็นตัวแทนหมู่บ้าน <laughs> ตัวแทนของคนที่เป็นฆราวาสค่ะ แล้วก็ฝึกตัวเองจนกระทั่งมีปัญญาในระดับที่เข้าถึงความเป็นพระอรหันต์นะคะ แล้วก็การอ่านมิลินทปัญหาเนี่ย ออมเข้าใจว่าในมุมมองของออมเนี่ยนะ มันเข้าใจง่ายกว่าอ่านพระไตรปิฎกเยอะเลย เวลาที่เราอ่านพระไตรปิฎกเนี่ย แล้วมันมีคำศัพท์หรือมันมีคำอธิบายเนี่ย เราไม่เข้าใจอยู่ดีอะ ยังไงก็ไม่เข้าใจนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็จากมุมมองอีกเช่นกันว่าในพระไตรปิฎกเนี่ยเป็นการสอนในแบบที่พระพุทธเจ้าสอนพระ
อืม
สอนนักบวช แล้วก็คนที่เอามาเขียนเป็นพระไตรปิฎกเนี่ยก็ยังเป็นพระอยู่ ใช่ไหมคะ เขาก็จะสื่อสารกันในแบบนักบวชส่งต่อถึงนักบวช จะมีการพูดถึงฆราวาสบ้าง เวลาที่พระพุทธเจ้าสื่อสารหรือคุยหรือสอนกับคนที่เป็นฆราวาสเนี่ย แล้วพระท่านจำได้ พระท่านก็เอามาเขียนบันทึกเป็นพระไตรปิฎกนะคะ ทีนี้พอเราอ่านแล้วเนี่ย พระไตรปิฎกเนี่ย โอ้ มันกี่พันปีมาแล้ว 2,000 กว่าปี ใช่ไหม เราก็จะเห็นว่ามันก็จะมีความผิดเพี้ยน หรือมีการต่อเติมหรือตัดออกนะคะ มันก็จะมีทั้งในส่วนของส่วนที่เป็นพุทธพจน์ และส่วนที่เป็นอรรถาธิบาย
อืม
นะคะ ซึ่งก็จะมีการเติมเข้าไปโดยใครบ้างเราก็ไม่ทราบนะคะ ทีนี้เนี่ยพอมาอ่านมิลินทปัญหาเนี่ย เราได้เห็นเลยว่าพระเจ้ามิลินเนี่ยเป็นคนที่เชี่ยวชาญในพระไตรปิฎกนะ
อืมใช่ใช่
มีความรู้ มีภูมิปัญญาอย่างลึกซึ้งเลย แล้วก็มีความรู้เนี่ยหลากหลายแขนงมาก ความรู้ของพระเจ้ามิลินในหนังสือเนี่ยเขาแบ่งเอาไว้คือ 18 สาขา
อืม
มีความรู้อย่างลึกซึ้งใน 18 สาขานะคะ รวมถึงเป็นผู้ที่มีทรัพย์มาก มีพละกำลังมาก มีปัญญามาก ทีนี้พอถามเนี่ย ท่านถามในมุมมองของฆราวาสอะ คือของคนปกติอะ ไม่ใช่ในฐานะนักบวช ก็จะมีคำถามที่แบบยียวนบ้าง เป็นคำถามที่ลึกบ้าง ตอบได้ยากบ้างนะคะ ก็เลย เฮ้ย มันเหมือนกับเป็นความคิดของเราในหลายๆข้อเลยที่เราก็มีคำถามคล้ายๆแบบนี้เหมือนกัน แล้ววิธีตอบของพระนาคเสนเนี่ย ท่านตอบแบบเปรียบเทียบ
อืม
โดยส่วนมากแล้วค่ะ คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย เป็นเรื่องของนามธรรมเป็นหลักเลย เราจับต้องไม่ได้ เรามองเห็นไม่ได้ แต่เราก็มีกันอะ มีกัน แล้วก็รู้สึกได้ว่ามันมีสิ่งนี้อยู่จริงๆ แต่มันเอาอะไรมาจับต้องนะคะ ทีนี้ด้วยการตอบของ ของพระนาคเสนเนี่ยมันทำให้เราเห็นภาพได้ชัดขึ้น นะแล้วเราก็เอามาสามารถกลับมาสำรวจความเป็นนามธรรมภายในตัวเราเนี่ยได้ง่ายขึ้นมากเลย นะคะก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ถ้าเราได้เอามาเล่าต่อ ค่ะ
เห็นด้วยมากๆเพราะว่าอ่านพระเจ้ามิลินแล้ว คือเต็มไปด้วยการเปรียบเทียบเนาะ metaphor หรือ analogy เนาะ
ใช
ก็
่
มันทำให้เราเห็นภาพมากขึ้นว่า โหจากเรื่องที่มันเป็นนามธรรมอะที่มันเป็นแบบจับต้องไม่ได้อะแต่ว่าพอมันเปรียบเทียบมันก็เห็นภาพเนาะว่ามันหมายความว่าอะไร
ใช่
อย่างไรอะนะ
ค่ะก็เลยคิดว่าคือลองอ่านพระไตรปิฎกแล้วศึกษาแล้วนะคะแต่รู้สึกว่าอาจจะไม่เหมาะกับเรา <chuckles> ไม่เหมาะกับฆราวาสอย่างเราอาจจะเหมาะกับนักบวชนะคะในฐานะที่เราเรียนรู้เพื่อที่จะเอามาปรับปรุงเนาะใช้กับชีวิตประจำวันในการฝึกใจของเราเนี่ยก็เลยคิดว่ามิลินทปัญหาก็น่าจะเป็นการเดินทางของใจที่เริ่มต้นจากคนที่ศึกษาที่ใฝ่รู้จนกระทั่งเนี่ยการพูดคุยกันของเขาเนี่ยพาพระเจ้ามิลินไปถึงความเป็นพระอรหันต์เลย
อืม
อันนี้ก็เลยตั้งชื่อรายการว่า Wisdom Journey
อืม
ซึ่ง Wisdom Journey นี้ก็คือการเดินทางของใจค่ะจากปุถุชนคนธรรมดาไปจนถึงผู้เข้าใจธรรมชาติอย่างลึกซึ้งอันสูงสุด
ในแบบปุถุชนในแบบฆราวาสนี่แหละ
ใช่ ใช่
เนาะอืม แล้ว พระเจ้ามิลินก็เลย เดี๋ยวอยากจะเกริ่นนิดหน่อยว่าเรียกพระเจ้ามิลินกับ ถามใครเนาะคนที่ถามเป็นคนหลักเนี่ยก็คือพระเจ้ามิลินซึ่งเป็นพระเจ้าแผ่นดิน เนาะแล้วก็ถามคำถามกับพระนาคเสน ซึ่งก็พระนาคเสนเนี่ยก็เป็นพระอรหันต์ปฏิสัมภิทาญาณเนาะ เป็นเรื่องราวที่หลังพุทธกาลก็คือหลังพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วประมาณ500ปี เนาะก็เป็นแล้วแน่นอนเวลาพระพุทธเจ้าไม่ใช่สิเวลาพระเจ้าแผ่นดิน พูดคุยกับใครเนี่ยแน่นอนมันก็จะมีการบันทึก และในเนื้อเรื่องมันจากการบันทึกนี้แหละมันเลยกลายเป็นมาเป็นหนังสือ ที่ชื่อว่ามิลินทปัญหานั่นเอง เพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างที่จะ ว่าไปแล้วก็เชื่อถือได้จาก ตัวบันทึกทั้งหลายที่มีการถามตอบพระเจ้ามิลินถามพระนาคเสนตอบอย่างไรเนาะก็เลยกลายมาเป็นหนังสือจนถึงรุ่นของเราแล้วหนังสือที่เรา อ้างอิงเป็นหลักจริงๆพระเจ้าหนังสือมิลินทปัญหาเนี่ยมันมีหลายเล่มเนาะที่แบบมีการตีพิมพ์กันหลายเล่ม เล่มที่เราเอามาใช้เป็นเล่มไหนครับออม
เป็นหนังสือมิลินทปัญหาที่ออมได้มาจากวัดท่าซุงค่ะ ถ้าใครเคยไปวัดท่าซุงเนี่ยเราจะทราบว่ามีตึกรับแขก ซึ่งตึกรับแขกเนี่ยก็จะขายวัตถุมงคลนะคะ แล้วก็ขายหนังสือด้วย หนังสือมิลินทปัญหาที่เราซื้อมาเนี่ยราคา 60 บาทเท่านั้นเองค่ะ PTJ
อืม
แต่รู้สึกว่ามันคือขุมทรัพย์อันยิ่งใหญ่ทางปัญญาเลย
อืม
ขนาดนั้น คือรู้สึกขนาดนั้นได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถเข้าไปในเว็บไซต์ของธรรมวิโมกข์ ซึ่งเป็นศูนย์รวมหนังสือของวัดท่าซุงทั้งหมดนะคะ เข้าไปติดต่อในนั้นได้เลย หรือถ้าท่านไหนมีโอกาสที่จะเดินทางมาที่วัดท่าซุงก็เชิญชวนนะคะ ไปที่ตึกรับแขกนะคะ ก็สามารถขึ้นไปซื้อหนังสือได้ หนังสือที่นั่นราคาหลัก10บาทเอง หลัก10นะคะ แล้วก็แพงสุดรู้สึกจะหลัก150บาทมั้ง <chuckles> นะคะ
อืม
แต่ว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจเนาะ แล้วมันก็สามารถเพิ่มพูนสติปัญญาให้เราได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ แต่ว่าถ้าท่านไหนสน คือถ้าไม่อยากอ่านไม่ชอบอ่าน น่าจะมีในเว็บไซต์ของวัด หรือว่าใครก็ตามที่ทำ YouTube เอาไว้ที่เล่าเรื่องนี้ก็น่าจะมีอีกด้วยเหมือนกัน
อืม
เนาะ แต่เรายังไม่เคย search เนาะ ยังไม่เห็น <chuckles> เห็นมีแต่คำสอนอื่นๆของหลวงพ่อฤาษีนะคะ
อื ม
ไม่แน่ใจว่ามีมิลินทปัญหาทั้งเล่มเลยไหม ยังไม่เจอนะคะ
ก็เห็นออมบอกว่าตอนไป ตึกรับแขกประมาณเสมือนหนึ่งว่าหนังสือเรียกให้ซื้อใช่ไหม
<chuckles> อันนี้อาจจะเป็นความเข้าใจที่มันเป็นปาฏิหาริย์เล็กๆของตัวเอง ก็เนื่องด้วยว่าเราเป็นผู้หญิงเนาะ เราไม่สามารถที่จะเข้าไปอยู่ในวัดในฐานะนักบวช แล้วก็ศึกษาใกล้ชิดกับพระได้นะคะ แล้วพอเราอ่านพระไตรปิฎกเองเนี่ย เรามาดาวน์โหลดหรือเรามาหาหนังสืออ่าน ที่บ้านมีพระไตรปิฎกครบทุกเล่มเลยนะ อ่านแล้วก็รู้สึกว่ามันละเอียดแล้วมันไม่เข้าใจ เพราะมันเป็นภาษาบาลีที่อธิบายด้วยบาลีหรือเป็นสันสกฤต ที่ก็ขยายความในแบบที่เราก็ไม่เข้าใจอยู่ดีค่ะ ก็เลยรู้สึกท้อแท้เล็กๆ ก็เลยไปวัดท่าซุงค่ะ ขับรถไปที่วัด แล้วก็ไปอธิษฐานกับหลวงพ่อ แล้วก็พระพุทธรูปว่า
อืม
เราอยากมีความเข้าใจในแบบที่หลวงปู่หลวงพ่อพระพุทธเจ้าท่านเข้าใจแล้ว แล้วก็ภาษามันอาจจะเป็นภาษาโบราณเกินสติปัญญาของเรามากเกินไปอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเอ๊ะทำยังไงดี
อืม
อธิษฐานทำยังไงดีว่าเราจะอยากจะเข้าใจได้ง่ายขึ้น เราอยากศึกษาเรียนรู้ให้มากขึ้น หาช่องทางไหนดีคุยกับพระก็ไม่ได้เกรงใจ
อืม
ค่ะ อ่านพระไตรปิฎกก็ไม่รู้เรื่อง แล้วเราทำยังไงดี ก็เลยเหมือนกับมันมีความรู้สึกว่าก็เดินไปที่ตึกรับแขกสิเผื่อจะเจออะไร แล้วพอเดินไปแล้วเนี่ยค่ะ รู้สึกเลยว่าเหมือนกับหนังสือเขาสว่างขึ้นมา จนเราต้องหยิบอะ <chuckles>
อืม
ทั้งๆที่หนังสือก็เหมือนหนังสือทั่วๆไปค่ะ ไม่ได้มีความพิเศษอะไร แต่โดยพลังงานโดยความรู้สึกแล้วเนี่ยเรารู้สึกเหมือนกับว่า Hey come here <laughs> เหมือนเขาเรียกเราแบบนั้นเลย
อืม
แล้วเราก็แบบพอหยิบขึ้นมาแล้ว เอ๊ะ มิลินทปัญหา โอเค ก็ยังแบบไม่ได้อ่านรายละเอียดนะคะ ก็หยิบแค่60 บาทเอง งั้นซื้อกลับบ้านแล้วกัน ก็หยิบเล่มอื่นๆติดมาด้วยหลายเล่มเลย ทีนี้พอกลับมาถึงบ้านแล้วอ่านแล้ววางไม่ลงเลยค่ะ อ่านแล้วอ่านซ้ำน่าจะอ่านเป็น 10-20 รอบได้แล้ว
อืม ก็ เลย ชอบเลยเนาะเพราะว่าใน่
ใช
พี่ก็เลยได้รับคำแนะนำจากออมเนาะว่าเฮ้ยอ่านเล่มนี้สิแล้วโอ้โหพออ่านแล้วก็วางไม่ลงอ่านแล้วก็หยิบมาอ่านอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ยังอ่านซ้ำอยู่เรื่อยๆ
ใช่
แล้วที่ชอบเนี่ยก็เพราะว่าอย่างที่เกริ่นตอนต้นว่าชอบเพราะว่า พระเจ้าพระนาคเสนเวลาท่านตอบคำถามเนี่ยท่านจะเปรียบเทียบจนเห็นภาพอะเนาะ ก็ขออนุญาตยกตัวอย่างสักนิดหนึ่งจะได้เหมือนเป็นตัวอย่างเนาะเป็น teaser เล็กๆก่อนที่จะเป็นตอนต่อๆไปอะเนาะ อย่าง มีคำถามหนึ่งที่ พระเจ้ามิลินถามพระนาคเสนเนาะเรื่องของ มนสิการนะแล้วก็เรื่องของปัญญา ว่าหมายถึงอย่างไรพระนาคเสนก็ตอบว่ามนสิการเนี่ยเปรียบเหมือนตอนเราเกี่ยวข้าว เวลาเราจะเกี่ยวข้าวเนี่ยเราต้องจับกอข้าวก่อนการจับกอข้าวเนี่ยมันคือมนสิการ นั่นเอง ส่วนการเกี่ยวข้าวมันก็คือปัญญาปัญญาเปรียบเหมือนการตัดให้ขาดเนาะอยู่ดีๆเราจะไปตัดโดยที่เราไม่รู้จะไปจับไปตัดอะไรแน่นอนเราก็ต้องตัดไม่ใช่ต้องจับมันก่อนพอจับปุ๊บแล้วเราค่อยตัดใช่ปะเพราะฉะนั้นการเกี่ยวข้าวเนี่ยมันคือสิ่งที่พระนาคเสนท่านเปรียบเทียบว่าการจับกอข้าวด้วยมือซ้ายมันคือการมนสิการการเกี่ยวข้าวด้วยมือขวา แล้วก็ตัดกอข้าวนะมันคือเรื่องของปัญญานั่นเอง อันเนี้ยเป็นตัวอย่างแบบ แค่ฟังการเปรียบเทียบเนี้ยก็เห็นภาพแล้วว่าโอ้โห แบบเข้าใจเลยอ่ะเนาะ เจ๋งนะ
ค่ะ คำถามอันนี้เริ่มมาจากการที่พระเจ้ามิลินท่านถามว่าปัญญามีลักษณะแบบใด
อืม
ใช่ไหมคะท่านบอกว่าหนึ่งในการเปรียบเทียบก็คือปัญญามีลักษณะตัดให้ขาด
อืม
แต่การจะตัดสิ่งใดนั้นเราต้องรู้ก่อนว่าเราจะตัดอะไร ใช่ไหมก็ต้องรวบมันมาใส่มือก่อนมนสิการคือรวบเข้าไว้ใส่ใจเนาะแล้วปัญญาก็มีลักษณะตัดให้ขาดเมื่อตัดให้ขาดแล้วมันก็ต่อไม่ติดแล้วนั่นคือความเข้าใจที่แจ่มแจ้งแล้ว
อืม
เข้าใจและไม่สามารถย้อนกลับไปไม่เข้าใจได้แล้วนี่คือตัด
ใช่
ให้ค่ะ
ก็มาถึงตอนนี้ก็ทุกท่านน่าจะเริ่มเห็นแบบโอ้โหการเปรียบเทียบของพระนาคเสนนี่สุดยอดเลยงั้นก็เลยอยากจะมาเล่านิดนึงตรงที่ที่มาของ พระเจ้ามิลินกับพระนาคเสนเนี่ยมีที่มาอย่างไรสักนิดหนึ่งนะสั้นๆคือจริงๆในหนังสือเนี่ยมันจะท่านเขาเล่าไว้ยาวเลยแหละนะแต่ว่า ช็อตที่อยากจะเล่าเนี่ยมันคือช็อตที่เป็น บุพกรรมวงเล็บก็คืออดีตชาตินั่นเอง สมัยพระพุทธเจ้าพระพุทธกัสสปะก็คือพระพุทธเจ้าองค์ที่3ในภัทรกัปของเราเนาะ ตอนนั้นเนี่ยก็มีพระอาจารย์ ท่านหนึ่งเนาะก็กำลังกวาดวัดแล้วก็ไปใช้ แล้วก็มีรวบรวมหยากไย่ใช่ปะ ทั้งหลายอ่ะก็เลยใช้ให้พระสามเณรนะไปทิ้งหยากไย่นั้นเนาะ สามเณรเนี่ยพอไปทิ้งหยากไย่เนี่ยก็ที่แม่น้ำใช่ไหม สามเณรก็อธิษฐานบอกว่า เนี่ยด้วยผลบุญที่เราหอบหยากไย่มาทิ้งน้ำเนี่ย หากเรายังไม่ถึงนิพพานเพียงใดเราจะเกิดในภพใดๆก็ตามขอให้เรามีเดช เหมือนกับดวงอาทิตย์เวลาเที่ยงวันฉะนั้นเถิด อันนี้คือคำอธิษฐานของสามเณร แล้ว นี่คำอธิษฐานที่หนึ่งนะยังมีคำอธิษฐานที่สองอีก สามเณรองค์นั้นก็อธิษฐานต่อบอกว่า ขอให้ข้าพเจ้าเนี่ยมีปัญญาไม่รู้จักสิ้นสุดเหมือนกับลูกคลื่นในแม่น้ำคงคานี้เถิด อันนี้ก็เป็นคำอธิษฐานของสามเณร แล้วสามเณรคนนี้นี่แหละที่ต่อมาคือ พระเจ้ามิลินทราชาหลังจากที่สามเณรทั้งได้อธิษฐานแล้วใช่ไหม พระอาจารย์ที่ใช้สามเณรนั้นเนี่ย ท่านก็เอาไม้กวาดไปเก็บใช่ปะแล้วก็ไปอาบน้ำที่แม่น้ำคงคาเสร็จปุ๊บตอนที่ลงไปอาบน้ำที่แม่น้ำเนี่ยก็ได้ยินเสียงสามเณรตั้งความปรารถนา พระอาจารย์ท่านนั้นก็เลยอธิษฐานบ้างครับว่า ข้าพเจ้ายังไม่สำเร็จนิพพานตราบใดขอให้ข้าพเจ้ามีปัญญาหาที่สุดมิได้เหมือนกับฝั่งแม่น้ำคงคานี้ให้เป็นผู้สามารถแก้ไขปัญหาปณิธานต่างทั้งปวงทั้งสามเณรนี้ไต่ถาม ได้สิ้น ให้สามารถชี้แจงเหตุผลต้นปลายได้เหมือนกับบุรุษ ที่ม้วนกลุ่มได้สางได้อันยุ่งให้รู้ได้ว่าข้างต้นข้างปลายฉะนั้น ด้วยอำนาจบุญที่ข้าพเจ้าได้กวาดวัดและใช้สามเณรให้นำหยากไย่ มาเททิ้งนี้เถิดอันนี้ก็คือเป็นคำอธิษฐานของพระอาจารย์เช่นกัน และพระอาจารย์ท่านนี้นี่แหละก็กลายมาเป็น พระนาคเสน นั่นเอง เนาะก็เลย เป็นเรื่องราวในอีก500ปีหลัง พุทธกาล ของพระพุทธเจ้าของเรา ก็เลยเป็นที่มาของ นี่แหละพระเจ้า พระมิลินทปัญหาเนาะแล้วก็กับพระนาคเสน
ค่ะออมขอขยายความเพิ่มอีกนิดนึงก็พระพุทธเจ้าท่านก็ได้มีพุทธทำนายเอาไว้ว่าอีก500ปีหลังจากที่พระองค์เนี่ยปรินิพพานไปแล้วนะคะก็จะมีนักปราชญ์สองท่านมาถามตอบคำถามกัน
อืม อืม
แล้วก็ทำให้พระพุทธศาสนาเนี่ยดำรงอยู่ต่อไปจนครบ 5,000 ปี
อืม
นะคะแล้วท่านก็ได้อธิบายเพิ่มว่าในยุคนั้นเนี่ยจะมีพระราชาพระองค์หนึ่งเป็นผู้ที่มีปัญญามาก
อืม
มีปัญญามากจนกระทั่งว่าไม่สามารถจะมีใครตอบคำถามพระองค์ได้ เมื่อไม่มีใครตอบคำถามพระองค์ได้เนี่ยมันมีความเป็นไปได้ที่คนจะเสื่อมศรัทธาและศาสนาจะหายไปในที่สุด
อืม
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องมีพระนาคเสนลงมาเพื่อที่ตอบคำถาม อันละเอียดลึกซึ้งของพระเจ้ามิลินให้ได้
อืม
เพื่อเป็นบันทึกเอาไว้อีกหนึ่งเล่ม เพื่อให้คนรุ่นหลังได้ศึกษากันต่อมานะคะ ก็เนี่ยน่าจะเป็นการมองการไกลและการมองเห็นอนาคตของพระพุทธเจ้าแล้วว่าต้องสองท่านนี้เนี่ยแหละ ที่จะมีส่วนช่วยในการสืบต่อพระศาสนาต่อไปได้อีก
อืม
นะคะหลังจากที่พระองค์ไม่อยู่แล้วนะ ก็เอาเป็นว่าเราสองคนชวนนะคะ ชวนอ่านหนังสือเล่มนี้ ไม่ว่าจะของวัดท่าซุงหรือของสำนักไหน ออมก็เข้าใจว่าน่าจะมีที่มาเดียวกัน นะ เพราะว่าเท่าที่เปิดอ่านของสำนักอื่นเนี่ยก็มีความคล้ายกันมากเลยนะคะ แต่อาจจะมีรายละเอียดนิดๆหน่อยๆที่มันไม่เหมือนกันแตกต่างกันบ้างนะคะ ก็ถ้าอ่านเองเนี่ยออมว่าก็น่าจะได้การตีความได้มุมมองที่ละเอียดลึกซึ้งมากกว่า ยังไงการที่เราเล่าเนี่ยก็ ไม่ได้ละเอียดเหมือนเรามานั่งอ่านหนังสือให้ฟังหรือท่านอ่านเองอยู่แล้วนะคะ ก็ถ้ามีโอกาสนะคะ ก็ถ้าสนใจก็เรียนเชิญค่ะ ศึกษาด้วยตัวท่านเองน่าจะได้ประโยชน์มากที่สุดเลย
ครับแล้วก็ใน คลิปนี้ก็จะเป็น ตอนแรกเนาะหรือเกริ่นนำก่อนที่จะ ติดตามกันในตอนถัดๆไปนะก็ไว้ อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับไว้ติดตามกันในตอนถัดๆไปที่เดี๋ยวเราจะมาเล่าในซีรีส์ของมิลินทปัญหาในรายการ Wisdom Journey
ได้เลยค่ะ ถ้าท่านไหนไม่ชอบอ่านเองมาฟังเราสองคนเล่าให้ฟังก็ได้นะคะ แล้วมาคอยติดตามกันค่ะ EP นี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ